จีบอท
สวัสดีครับ วันนี้ G-Bot กลับมาอีกครั้งนะครับ เกมเมอร์นะครับไม่มีทางปฏิเสธแน่นอนว่าเมาส์ที่ออกแบบมาเพื่อเล่นเกมโดยเฉพาะเป็นอุปกรณ์สำคัญเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเราจะเล่นเกมให้สนุกและมีโอกาสชนะมากๆ และวันนี้ G-Bot ก็มีเมาส์ไว้สำหรับเล่นเกมนะครับ หรือ gaming mouse สุดเจ๋งสำหรับเกมแนวต่างๆมาฝากกัน เราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มต้นกับเมาส์สำหรับเกมแนวยิงปืนนะครับ อันนี้เราต้องยกให้กับ Corsair Vengeance M65 ไปเลยครับ เพราะเกมแนวยิงปืนต้องการทั้งความแม่นยำและความสบายระหว่างใช้งาน เจ้า M65 ตัวนี้เป็นตัวตอบโจทย์เพื่อนๆได้อย่างแน่นอนครับ โดยนอกจากจะปรับค่า DPI ได้หลากหลายแล้วนะครับ สามารถเพิ่มหรือลดได้ระหว่างที่กำลังอยู่ในสมรภูมิได้ ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบสำหรับเจ้าเมาส์ตัวนี้เลย และขาดไม่ได้ครับ เพราะว่ามันมีปุ่มพิเศษที่ติดตั้งอยู่ตรงแถบข้างฝั่งซ้ายครับ ที่นิ้วโป้งเราทาบถึงพอดี ทาง Corsair เรียกมันนะครับว่าเป็นปุ่ม Sniper Mode นั่นเองครับ ที่เมื่อเราจะยิงนะครับ มันจะลดค่า DPI ทำให้เมาส์ขยับช้าลง และก็ทำให้ปืนของเราครับ ยิงนิ่งขึ้นมากกว่าเดิมหลายเท่า เห็นอย่างนี้แล้วนะครับ รางวัลเมาส์เกมยิงปืนยอดเยี่ยม ก็คงจะไปไหนไม่ได้ครับ นอกจากตัวนี้เลย เมาส์ตัวที่ 2 ครับ ที่เราเลือกมาให้เพื่อนๆที่ชอบเล่นเกมแนววางแผนหรือเรียลไทม์ไม่ได้ต้องการปุ่มบนตัวเมาส์เยอะครับ แต่เน้นว่าตัวเมาส์ต้องไวครับ และได้เรื่องของความแม่นยำด้วยเพราะต้องคุม unit และเลื่อนไปให้ถึงจุดที่เกิดเหตุการณ์ต่อสู้ได้เร็วที่สุด ต้องยกให้กับ Razer DeathAdder รุ่นนี้ไปเลยครับ เพราะทาง Razer นี้ออกแบบมาให้ตัวเมาส์ตั้งค่า DPI ได้สูง ออกแบบให้จับง่ายครับ มือเล็กมือใหญ่ใช้ได้สบายๆ แถมถ้าใครนะครับจะเอาไปใช้เล่นเกมแนว Dota 2 หรือ .A ที่คนบ้านเราเรียกกันนั่นแหละครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้เมาส์จับสบายๆ ใช้งานดี ก็น่าจะลองมาเป็นรุ่นนี้ครับผม ถ้าเพื่อนๆนะครับเป็นคนที่เล่นเกมหลายแนว และมีการใช้งานนอกเหนือเกม หลากหลายแบบต้องการเมาส์ที่เก่งรอบด้านนะครับ มาตัวนี้เลยครับ Logitech รุ่น G502 เลยครับผม จากเมาส์ได้ง่ายๆ ตัวเมาส์รุ่นนี้ออกแบบมาในแบบกลางๆครับ ให้เกมเมอร์สามารถเอาไปปรับใช้งาน ให้เข้ากับเกมที่ตัวเองเล่นได้หลากหลายครับ สามารถตั้งค่าโปรไฟล์สำหรับตัวเมาส์ได้ ราคาของเจ้ารุ่นนี้อาจจะสูงกว่ารุ่นก่อนหน้านี้สักหน่อยนะครับ แต่ก็คุ้มค่าครับ ถ้ากำลังมองหาเมาส์ฉลาดๆสักตัวเอาไว้เล่นเกมครับ อันดับต่อมาครับ ต้องบอกว่าเป็นเมาส์ที่ออกแบบมานะครับ เพื่อให้เกมเมอร์ที่รักเกมสไตล์ MOBA หรือที่เราเข้าใจกันนะครับ เรียกกันสไตล์ Dota 2